อันนี้ละนักนะ แม่งวะ
ว่ามันยากปานนั้นวะส่วนเอารถไปยัง
โอ้ เด็ด หาแต่ใจเย็นเฮียใจเย็น
เดี๋ยวคอยโตนเอาเด้อ
ตัวลงไปร้านรถเลย ใจเย็นเฮียใจเย็นดึงเข้ามาขน้ำตื้นเราอย่าปล่อยมันลงไปไหมขน้ำตื้นเราปีนหลอกน้ำมันหลด
หนึ่งสองสาม
ไปมัน ยังบ่เห็น
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยหรือว่าดึงอย่างเดียวเลย
ใจเย็นเฮียใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แสดงว่ามันเป็นจระเข้อีกพันหนึ่งนะเนี่ย
ใจเย็นเขาไม่ต้องไปสู่มันครับ เอามันทำไม
อี
เนี่ยนี่ยังไม่ได้อยู่เอาดึงมันเข้ามาเฮียดึงมันมาปีนหลอก
สุดยอดมากเลยตัวใหญ่มาก ได้แล้วครับผม
ได้แล้วเว้ย
ได้แล้ว หลังจากที่อยู่ตั้งนาน
ไงวะ
หนึ่งตัวของหนึ่งวันเหรอ
เอาชูหน่อยชูหน่อย
เออ มาเอง
ชูหน่อย
แม่งเปียกเลย
นี่แหละเจ้าของ สุดยอดครับผม
อะไร